อ้าวกรรมการสั่งไปว่าอ้าว แดงเฮงครับแดงเฮง ยังมาต่อหัวนะครับ สองไม้ครับสองไม้สองไม้สองไม้ แดงมาสู้นะครับแดงมาสู้ แดงมาสู้ครับ หน้าตั้งไปแล้วครับ วิ่งหน้าตั้งไปเลย โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ โอ้ยอย่างนี้เลย ตื่นสนามครับตื่นสนาม ดำ กระเบาไหมนะครับ เกลียดยังไงให้ได้เกลียดยังไงก็ได้ให้ได้ไม้เดียว
เขาทำเอาเรามาทำอะไรที่นี่
ตื่น เมื่อ